เอา
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม
สิ ครบรอบไหนๆก็ครบรอบแล้วหอมแก้มให้สักบาทสิ
เออหอมแก้มเนี่ย
หอมลูกหอม
หอมเนี่ยเออ
อะไรของมึงเนี่ย
ไปขี้เดียดเนาะสร้างเนาะ
มาแทนกูนั่น
เออ
มาแทนกูเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เออไหน
แม่
แม่กำนัน
บ่แม่นเฮาบ่
บ่แม่นแม่กำนันอันนี้ครูเจ้าบ่าวเจ้าสาวมื้อนี้ แม่กำนันต้องมาอวยพรให้บ่าวสาวได้มามามาเอาลูกขึ้นมามามา วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของคู่บ่าวสาวของเรานะคะ น้องสายป่าน แล้วก็ น้องเต้ยนะคะ ในฐานะที่เป็นแม่ผู้ใหญ่อยู่นี่เป็นแม่กำนันอยู่นี่
แม่กำนันผู้ครองบ้านสำเร็จ
แล้วก็ อัน
มาค่ะแม่จักรจันทร์
แม่จักรจันทร์อันสิให้เรา
โอ้โห
โอ้ยอยากแต่งมือนี่เด้ โอ้ยมาสุด จะแม่นหายากเจ้าบ่าวนี่ก็เลย
พ่อกำนันกูไปไสวะ
ฮะ เอาเหรอ
แต่งมากี่ปีแล้ว
สาม
3 ปี 3 ปีเจอกันที่ไหน
อย่าไรอย่าไรอย่าไร
ตอบให้ตรงนะตอบให้ตรงนะ เจอกันที่อุดรอ๋อ กว้างมากเก่งมากเก่งมาก
โอ้ยจะแม่นได้เมียงามเนาะเมียก็ร้องเพลงเป็นพร้อม อันแม่ผู้ใหญ่กับอันแม่ออกคำ
โอ้ยกูเป็นไม่ออกข้ามตัวหึงละบัดเนี่ย ค่ะขอให้ลูกทั้งสองหักกันเด้อลูกเด้ออย่าตีอย่าขากันเด้อ เออผัวตำแก้วเมียยิบใส่ตาเด้อล่ะเด้อ หักกันไปตลอดพุละ ไม้เท้ายอดทอง
เออเออเออคือแล้ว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 
เออ อ้าว
โอ้ย
เยอะ เอาพ่อเยอะไปใส่มาแต่งใหม่เถอะนี่
ทำไมไม่ยกเขาให้ยกเนี่ย เขาให้ยกแก้ว เอายกกันแล้วเหรอ
เอาหมดแก้วสั่น เอา มันสิมอมเจ้าสาวเจ้าบ่าวหมดแล้วหมดแล้ว
มาสิอ่อนเถอะเนาะมาคือหน่อยพออีแป้งเถอะเนาะ
เออ
อะไร โอ้โห
หอมแก้มให้เบิ่ง
เอา
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม
สิ ครบรอบไหนๆก็ครบรอบแล้วหอมแก้มให้สักบาทสิ
เออหอมแก้มเนี่ย
หอมลูกหอม
หอมเนี่ยเออ
อะไรของมึงเนี่ย
เอาอย่าง
อ่ะน้องปานน้องปานจุ๊บจุ๊บจุ๊บหน่อย
หอมพี่เต้ย
เออ
โอ้ยเป็นตาฮัก อ้ายหลายบ่ลูก
โอ้ยคันบ่ฮักเขาสิเอากันที่นี่ตั้งถาม
เพิ่นว่ามื้อนี้บ่ได้ด่าพ่อเพิ่นว่าเพิ่นสิปวดแขวมาแล้ว
ยายบ่ยังมาลืมข้าวมันบ่ได้ฮักยาก
เออยามศูนย์จังค่อยบ่ฮักมึง
จังใดก็ให้ลูกหักแพงกันไปโดนๆเด้อลูกเด้อดูแลกันไปมีหยัง นักติดเบาน้อยก็ต้องอภัยให้กันหันหน้าคุยกัน
อ่า
ผู้ใดก็ว่าสู่ผัวเมียเขาได้ลูกดูแลกันไปเด้อลูกเด้อผู้นี้ก็เป็นผู้เฒ่าน้อยกะเฒ่าแล้วไม่ได้ ผู้นี้เป็นผู้เก็บเงินผู้นั้นได้เงินมากก็ไม่ผู้นี้เก็บคันสิใส่แต่ขอเมียให้เท่าละ20 บาทก็พอเด้ออีหล่ะ
<laughs>
เงินอยู่นี่แหละนะอย่าใส่หลายเดี๋ยวบ่เก็บ
โอ้ย มันต้องใส่คานมลูกคานมลูก
โอคานมลูกโอ้ยหักกันแพงกันหักกันเด้อบักหลาเด้อโอเคค่ะยายเย็นจังว่าจะอยากแต่งงานอีกรอบเนี่ย
โอ้ย เศร้าเถอะ
แต่ว่าเจ้าหนุ่มมากเบ้าลูกน้องให้เบ้ามาเย็น
มัก เออมักอยู่เอาลูกหละไปบัดนี้ เออ
สิร้องเพลงกันถึงเมื่อไหร่นะลูกไอ้ยายเย็นร้องก่อนแล้วสิเมื่อ
เออแม่สิเมื่อแล้ว